รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ในช่วงปลื้มทอล์กรูมฮะช่วง ฟาร์ม เด็ดเด็ดนี่ฟาร์มเด็ดเด็ดได้นี่ อันนี้ลำไย
ลูกใหญ่ด้วยอีกอะ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
จัมโบ้อีกอะ
ลูกใหญ่ จัมโบ้
บ่
อันนี้ก็แมงฮะไม่ได้เอาฮะ
เก็บไว้ปู อืม อืม ไม่บ่าเปิ่นช่างมันเตอะ กิ๊กเก่าในท้อน ใส่หัวหวานมันนั่นใส่หัวโอ้ ใส่หัวหวานมัน อันอีตัวใหญ่นั่นกัน
อันนี้ได้ลำไยกี่บาท
หวานเป็นลูกในท้อนนี่ใส่หัวหวาน
ได้ รายได้กี่บาทฮะ
ลูกไข่กระจ่างก็เนาะเดี๋ยวจะไปเอาไข่ จะไปยุ่งกับไข่ พอเตอะ
นี่ขายลำไยด้วยแล้วก็ได้
มัน
เงิน100 บาทแล้วก็ได้500 บาท หรือมูลค่า 1,000 รายได้ขายลำไยแล้วก็ได้ เงิน
ยังไม่ตั้งมือ ขอโทษ หัน
ไม่เป็นไร
นิดหน่อย
อันนี้ ห้ามกัดมดแดงฮะ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ลำไยนี่ไง
ใช่เอาติดป้านด้วยกัน
นี่ลำไย อันนี้ลำไยจัมโบ้ นี่นะถูกปากแล้วก็อนามัยอร่อย
ว่าไปกันไปในเมื่อทางเมืองกว่าจะไปกรีดยาง ตังหลายตึกกะ จุ่มมีสตางค์นะ มานี่ ไปกรีดยางเอานี่ จนมามา
เก็บลำไยจัมโบ้
ตัวกระเด็ดตัวกะหายตัวกะ
เด็ดได้กะ
เด็ดตัวกะทายตัว
เด็ดได้กะ
นี่ลำไยฮะระวังมดกัดนะฮะ
อ่ะ อ่ะตัวกระทายของตัวเด็ดตัวกระเด็ดตัวกะ
เด็ดได้กะปื้ม เด็ดไปได้สบายละ
เขายังไม่เต็ม เอาเนี่ย
เด็ดเด็ดเด็ด
นี่เก็บลำไยนี่ไง เดี๋ยวรับจ้าง
ไปเด็ดจะอันนะอย่าแตกนะลูก
ให้
หัวจะอันต้องเด็ดหัวจีอีมันให้มันแตก นี่
นี่
จะอันได้นะแตกนะ เด็ดดีๆแล้วกะ
นี่
อันน่ะเด็ดจีอะ
อันนี้ลำไยอร่อยมาก แล้วก็ถูกปากอนามัยหรือ ไปเก็บลำไยรับจ้าง ได้มูลค่า 5,000 เป็นหมื่น
ปลื้มกับไลฟ์บอกกุ้ยกะ คนบอกกุ้ยกะผมมาเก็บลำไยครับเด็ดลำไย
นี่เก็บลำไยอันนี้ได้ เยอะนี่ไง เก็บ
ไปก็
ลำไยใน ที่ถูกปาก
นี่แม่ก็ไปตัวแล้วมันไปคนเดียวแล้ว
อร่อยอันนี้ได้นี่ก็
ตัวกู ไปสอบเป็น
กล้วยเดี๋ยวจะเต็ม
ไปที่ไหนต้องไปคนเดียว
เดี๋ยวยูทูบเบอร์นะฮะ เราจะมีสปอนเซอร์ได้ผู้สนับสนุนด้วย แล้วก็ผู้สนับสนุนจากนี่ไง นี่ไง
ป้าไหนน่ะ
นี่ เต็ม เอา
ว่าไปเลยพี่อ้น
อันนี้เต็มลำไย จัมโบ้ นี่ไง นี่ลำไยจัมโบ้ อย่าลืมฮะ ก็
เปิ่นมาเปิ่นบ่มากะเปิ่นมาเปิ่นตึงมา
ช่วงหน้า อย่าพลาด อันนี้เก็บลำไยก็เสร็จแล้วนี่ไงให้ เห็นได้นี่ จะเสร็จแล้วก็ได้อ่ะ ไปดูกันด้วยครับ อันนี้ก็มี กระสอบ จะเก็บลำไยจะได้เงินเยอะ อันนี้ได้เงินเยอะ
กี่โมงแล้วปัน
เพิ่มนาฬิกากี่โมง
4 โมงอ่ะ 4:07ยังไม่ถึง 4:10
ไป ไม่จะยุ่งเลย
จะกลับบ้าน จ่ายค่าจ้างอ่ะ
ไปเหรอ
เดี๋ยวพาไป ดู อันนี้ถึงแล้ว อันนี้ขายลำไยนี่ลำไย อันนี้คัดลำไยสดด้วยอ่ะ นี่อันนี้ลำไย ได้ราคาแพงด้วยล่ะจะได้รับจ้าง ลำไยก็ได้อ่ะอันนี้ ที่บ้านแก่น เดี๋ยว กลับบ้านแล้วก็ไป ได้รับจ้าง100 บาท
ยืนปากกาครับ
ลำไย นี่อันนี้รับซื้อลำไยนี่เราก็ได้ นำไปเกี่ยวนะรับจ้างลำไย ขายลำไยเยอะ นี่ ลำไยสดนี่ไง รับจ้างลำไย อันไงลำไยนี่ไง รับจ้างลำไยแล้วก็ได้ เงินเยอะ
ตัวเชียงเกิกไงหอนง่ายรถเนี่ยไป เดี๋ยว เดินมีฮั่นรถเปิ้ล
พักแป๊บหนึ่งสักครู่ รับจ้าง ขายซื้อลำไยได้ นั่นใครสนใจก็ ดูป้ายนะนี่ดูป้ายนี้ ใครสนใจก็ได้ ถ้าราคางาม อันนี้รับจ้าง ขายลำไยก็ สนใจมาได้แล้วก็ได้ มีป้ายเนี่ย ดูนั่น อันนี้รับจ้างลำไยก็เต็มหมด นี่ไง จำนวนหลายลังเลย นี่ หลายลัง นี่ รับจ้างลำไยนี้
ไปทายเขาควรจะได้น่ะ
นี่ อันนี้ขายลำไยเต็มหมดด้วย อันนี้ก็ นี่ลำไยนี่ให้ เห็นด้วยสะอาดก็ถูกปากด้วย
โอ้ปากเลย
<laughs> กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็ใต้คลิปส่งความคิดเห็นแล้วก็ กดคลิปส่งในแบงค์ อยู่ตั้งล่าง ใครก็สามารถ ก็ได้ พบกันใหม่ ปลื้มทอล์กรูม วันพรุ่งนี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดี ครับ รับจ้างขายซื้อลำไยได้ ท่านใครสนใจก็ ดูป้ายฮะนี่ดูป้ายนี้ ใครสนใจก็ได้ ราคางาม